สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ในตอนแรกนะครับของพอดแคสต์ชีวิตที่สุขสำเร็จนั้น จะได้มาแนะนำผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกคนนะครับว่าเราจะพบกันทุกๆวันนะครับ แล้วก็จะมาแบ่งปันแนวทางการใช้ชีวิตให้มีความสุขและมีความสำเร็จอย่างยั่งยืนนะครับ เพื่อเพื่ออยู่เป็นกำลังใจให้กับผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกคนทุกๆวัน ทุกๆวันให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันทำกิจหน้าที่ของแต่ละคนตามรูปแบบวิถีของแต่ละคนอย่างมีความสุขสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนนะครับ ในตอนที่หนึ่งนี้จะได้คุยกับผู้ชมผู้ฟังที่รักในเรื่องอย่าดูถูกตัวเองนะครับ สังเกตไหมครับในชีวิตในวิถีใจของเราทุกๆครั้งที่เราโดนดูถูกดูหมิ่นให้ร้ายเสียดสีเราจะรู้สึกขุ่นเคืองมากๆ แต่ผู้ชมผู้ฟังที่รักครับ คนอื่นดูถูกดูหมิ่นทำร้ายเราก็แค่ครั้งสองครั้ง แต่เรากลับนำเรื่องเหล่านั้นมาคิดทบทวนและทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ คนอื่นดูถูกเราเพียงหนึ่งครั้ง แต่เรากลับนำเรื่องเหล่านั้นมาคิดดูถูกดูหมิ่นตัวเอง ว่าเราไม่สามารถทำได้ ไม่สำเร็จหรอก เป็นไปไม่ได้หรอก คนอย่างเราก็แค่นี้แหละ อย่าลืมนะครับ กรุงโรมไม่ได้สร้างได้เพียงวันเดียว ตลอดชีวิตที่ผ่านมา คุณอาจจะกินหมู กินเป็ดไก่ ไปหลายสิบหลายร้อยตัวแล้ว เปรียบเสมือนกินช้างไปเป็นตัวแล้วแหละ แต่คุณทำได้อย่างไรครับ เพราะคุณค่อยๆทำ ค่อยๆเคี้ยวทีละคำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าวันนี้นะครับ สิ่งไหนที่คุณรู้สึกว่ามันยาก รู้สึกว่ามันท้าทาย เทคนิคแรกก็คือ หนึ่งนะครับ ลองแบ่งส่วนย่อยของกิจการ งานหน้าที่เหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะครับ การทำงานหรือความสัมพันธ์ แบ่งย่อยออกมาเป็นส่วนเล็กๆ ส่วนเล็กๆ ส่วนเล็กๆ แล้วทำสม่ำเสมอนะครับ ก็สามารถทำให้คุณบรรลุผลได้เช่นเดียวกัน โดยมีพื้นฐานว่าคุณเห็นคุณค่าว่าสิ่งที่คุณกำลังทำนั้น คุณจะทำไปเพื่ออะไร ประโยชน์นั้นตกกับตัวคุณเอง ครอบครัวและคนที่คุณรักอย่างไรนะครับ หรือสิ่งที่ทำนั้นมันท้าทายคุณว่าคุณฝันใฝ่อยากจะทำมันมานานแล้ว เมื่อคุณทำได้สำเร็จนะครับ คุณจะมีความสุข หรือมันจะทำให้ใครมีความสุข หรือมันจะทำให้ชีวิตของเราหรือชีวิตของใคร มีความสุขดีงามขึ้นได้บ้าง และสิ่งเหล่านั้นนะครับ จะเป็นพลังขับเคลื่อนให้กับคุณทำได้อย่างต่อเนื่องทุกๆวัน เป็นพลังขับเคลื่อนให้คุณเนี่ยทำอย่างมีความสุข สำเร็จไปทุกๆวันทีละส่วนทีละส่วน อย่างไม่มีวันท้อแท้นะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่มีเรื่องมากระทบใจหรือดูถูกดูหมิ่น คุณก็จะไม่ดูถูกตัวหมิ่นตัวเองนะครับ วันนี้ชวนมาโอบกอดตัวเองด้วยท่าผีเสื้อนะครับ หรือท่าตัว X นะครับ บอกตัวเองว่า เอ่ยชื่อตัวเองนะครับ คุณ ฉันนะครับชื่ออะไรนะครับ ฉันทำได้ดีแล้ว ฉันทำเต็มที่แล้วนะครับ จากนี้ไปฉันจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันนะครับ แล้วปัจจุบันนั่นแหละครับที่คุณทำสม่ำเสมอสม่ำเสมอไปและบอกตัวเองอย่างนี้นะครับ มองเห็นภาพความสำเร็จที่ชัดเจนว่าคุณไปถึงจุดหมายแน่ และคุณสำเร็จทุกๆวัน จะเป็นเชื้อเพลิงหล่อเลี้ยงให้คุณนะครับก้าวไปอย่างมีความสุข และฝากทิ้งท้ายไว้อีกนิดหนึ่งว่าลองมองดูด้วยนะครับว่าตลอดเส้นทางที่คุณกำลังก้าวไปในแต่ละวัน คุณได้พบเจอสิ่งดีงามอะไรบ้าง อาจจะเป็นคนรอบข้าง ดอกไม้ริมทางนะครับ ชื่นชมนะครับ สิ่งดีงามตลอดเส้นทางที่คุณก้าวไป ชื่นชมเพื่อนร่วมงานผู้เกี่ยวข้องผู้ที่แวดล้อมอยู่กับคุณ นั่นจะทำให้คุณทำงานอย่างมีความสุขครับ เพราะว่าไม่ใช่เพียงคุณคนเดียวหรอกครับ ที่ขนขวายดิ้นรนต่อสู้ชีวิตอยู่ ไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกครับ ที่มุ่งมั่นทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จอย่างที่คุณมุ่งหมายไว้ ยังมีคนอีกหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านคน ที่ต่างก็ดิ้นรนและต่อสู้เช่นเดียวกับคุณ เพราะฉะนั้นการเห็นความงามของคนอื่นสิ่งอื่น นั้นก็จะเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจให้เราเห็นความงามของตัวเอง ว่าในขณะนี้เราได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เราได้ทำสม่ำเสมอแล้ว เห็นคุณค่าของตัวเอง ก็จะทำให้คุณก้าวข้ามการดูถูกดูหมิ่นตัวเอง ข้ามไปสู่ดินแดนแห่งความสุข ความชื่นชม และเห็นคุณค่าของตัวเอง ซึ่งจะต่างกับการหลงตัวเองตรงที่เราไม่ถลำลงไปสนับสนุนตัวเองในทุกๆเรื่องทุกๆความคิด แต่เราจะเลือกคัดกรองนะครับ สิ่งดีงาม สิ่งที่ถูกต้องถูกศีลธรรมให้กับตัวเองและคนรอบข้างเสมอ และในท้ายที่สุดนี้ พลังชีวิตทั้งหมดที่เพื่อนหนุนใจคือตัวผมเอง ไกรไกรณรงค์ได้บำเพ็ญมาทั้งที่ระลึกได้ทั้งที่ระลึกไม่ได้ ขอน้อมส่งจิตกุศลนี้ถึงคุณผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกคนนะครับ ให้มีพลังความเชื่อมั่นศรัทธาในความดีงามของตัวเองนะครับ ให้มีความสุขสำเร็จนะครับ ไม่ดูถูกตัวเองและเห็นคุณค่าของตัวเอง ทำดีอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างมีความสุขสำเร็จทุกๆคนครับ สวัสดีมีความสุขนะครับ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ